ร้องเพลงคู่กันสักหน่อย
อ่า
เอาเป็นสามสิบยังแจ๋วแล้วกัน
โอ้เพลงดังนะ
ได้ใช่
เพลงเร็วนะพี่ตีให้นะเดี๋ยวพี่ตีกลองให้
เพลงเร็วดิ
อ่ะพี่พิธีกร
นะ
อันนี้ช่วยร้อง
ได้
อ่า
สามแสบนะ จ๊ะ
one two three พอสามอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา
คลิปนานแล้วค่ะแต่น่ารัก
น้องอายุสามสิบอ่ะสามสิบทำไมยังสวย ยังติ่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย
ไม่เหรอ
ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋วโอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสร็จจนหน้า ดีเยี่ยม
อ่ะ
เธอเบกร้องเพราะมากเลยภูมิใจในตัวเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยเฮ้ยซันเสียงเสียงเองโอเคขึ้นนะ
อืม
ดีขึ้นดีขึ้น
ร้องดีอ่ะอ่ะซันพี่ปอม เดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงคู่กันสักหน่อย
อ่า
เอาเป็นสามสิบยังแจ๋วแล้วกัน
โอ้เพลงดังนะ
ได้ใช่
เพลงเร็วนะพี่ตีให้นะเดี๋ยวพี่ตีกลองให้
เพลงเร็วดิ
อ่ะพี่พิธีกร
นะ
อันนี้ช่วยร้อง
ได้
อ่า
one two three พอสามอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบอ่ะสามสิบทำไมยังสวย ยังติ่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋วโอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสร็จจนหน้า ดีเยี่ยม
อ่ะ
เธอเบกร้องเพราะมากเลยภูมิใจในตัวเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยเฮ้ยซันเสียงเสียงเองโอเคขึ้นนะ
อืม
ดีขึ้นดีขึ้น
ร้องดีอ่ะอ่ะซันพี่ปอม เดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงคู่กันสักหน่อย
อ่า
เอาเป็นสามสิบยังแจ๋วแล้วกัน
โอ้เพลงดังนะ
ได้ใช่
น่ารักนะคะค่ะ
เพลงเร็วนะพี่ตี
สวัสดีค่ะ FC แม่ ๆ หลงใต้ปีกทุกท่านนะคะ มาดูลูกชายของเรานะคะ สามแสบเจอกันนะคะ มุกตลก ๆ ร้องเพลงคู่กัน ใครร้องคู่ใครนะจ๊ะ พี่สันไม่ได้ร้องเลยนะคะ เพื่อนฉันไม่ได้ร้องเลยนะคะ ดีพี่ฟอร์มเล่นกลองนะจ๊ะ มุกของนางน่ารักมาก ๆ เลย ดูไปยิ้มไป เสียงแม่เดียนด้วยนะคะ แม่เดียนหัวเราะใช่ไหมเอ่ย น่ารักนะคะ <laughs> ดูสิคะ สามแสบค่ะ
สามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสร็จจนหน้า ดีเยี่ยม
อ่ะ
เธอเบกร้องเพราะมากเลยภูมิใจในตัวเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยเฮ้ยซันเสียงเสียงเองโอเคขึ้นนะ
อืม
ดีขึ้นดีขึ้น
ร้องดีอ่ะอ่ะซันพี่ปอม เดี๋ยววันนี้จะร้องเพลงคู่กันสักหน่อย
อ่า
เอาเป็นสามสิบยังแจ๋วแล้วกัน
โอ้เพลงดังนะ
ได้ใช่
เพลงเร็วนะพี่ตีให้นะเดี๋ยวพี่ตีกลองให้
เพลงเร็วดิ
อ่ะพี่พิธีกร
นะ
อันนี้ช่วยร้อง
ได้
อ่า
one two three พอสามอายุควันตา น้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตา น้องอายุสามสิบสามสิบทำไมยังสวย ยังติ่งยังตึงตึงตังละน้องเอ้ยขาวจังขาวดังอมวย ยิ้มยังหวานสิด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋วโอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋วแจ๋วเสร็จจนหน้า
ดี
เยี่ยม
นะ
เออเบกร้องเพราะมากเลย
โอ้